สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่ 7-Eleven สาขาประตูสีมหาวิทยาลัยนเรศวรกันนะคะ แต่เอ๊ะทุกคนทราบไหมคะว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ วันนี้ดิฉันจะพาไปแนะนำสินค้าที่วางจำหน่ายใน 7-Eleven โดยจะขอแนะนำเป็นภาษาจีนกันนะคะ และหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าสินค้าที่วางจำหน่ายใน 7-Eleven มีชื่อเรียกเป็นภาษาจีนว่าอย่างไร และในวันนี้ค่ะ ดิฉันจะพาไปแนะนำสินค้าที่วางจำหน่ายใน 7-Eleven ที่ชาวจีนนิยมเป็นอย่างมากในไทย พร้อมทั้งอธิบายความหมายและการออกเสียงให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ไทกั๋วมาม่าฟางเปี้ยนเมี่ยน คือ มาม่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไทย เหตุผลที่ชาวจีนนิยมเพราะว่ามีรสต้มยำที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย ไม่มีขายในประเทศจีน อีกทั้งยังราคาถูกพกพาง่ายเหมาะสำหรับการซื้อเป็นของฝาก ไทกั๋วปี่ทงหงซื่อเสี่ยวผิง คือยาดมหงส์ไทย เหตุผลที่ชาวจีนนิยมเพราะว่าคนจีนเชื่อว่าสมุนไพรไทยช่วยแก้วิงเวียน คัดจมูก แถมยังสดชื่นแตกต่างจากยาดมของจีน เจียงจ้าว คือสบู่ขิง เหตุผลที่ชาวจีนนิยมเพราะว่าเป็นสบู่สมุนไพรที่สื่อถึงความอบอุ่น มีการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและการดูแลร่างกายตามแนวคิดสมุนไพรจีนธรรมชาติ จินเป่ยหยานเย่าเกา คือยาหม่องตราถ้วยทอง จินเป่ยแปลว่าถ้วยทอง เหตุผลที่ชาวจีนนิยมเพราะว่าใช้แก้ปวด ล้าตาได้ดีจากการเล่นมือถือ มีแนวคิดสมุนไพรใกล้เคียงกับแพทย์แผนจีนอีกด้วย
และก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการแนะนำสินค้าที่วางจำหน่ายใน 7-Eleven ที่ชาวจีนนิยมเป็นอย่างมากในไทย เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน หวังว่าการแนะนำครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ทางด้านภาษาจีนของทุกคนมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอขอบคุณค่ะ